ดึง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 โอ้ย
Army เข้าไปหาน้องสิ
ดึง ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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 
จุ๊บน้องจุ๊บน้องจุ๊บน้องดี ดีๆคุณดีๆแหน่ตกตกตาม
บอกไปอาบน้ำให้น้อง
อ่ะจุ๊บน้องเร็วจุ๊บน้องเร็วน้องมองอยู่เห็นไหม
เปียก
จุ๊บน้องเร็วจุ๊บน้องเร็ว
จุ๊บดิ
จุ๊บดี
จุ๊บจุ๊บนานๆจุ๊บนานๆจุ๊บนานๆชนแก้ม
จุ๊บไม่ถึงแก้มดิลูกเออนั่นแหละ
น้องจุ๊บปาก เสร็จเลยเท้านี้เอา น้องให้น้ำลาย น้องเบ่งน้ำลายไป โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่มีแรง เหนื่อยแล้ว
ไปไป